สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ถึงแม้ว่าอยากจะพาลูกหลานไปเที่ยวที่ไหน ก็ไปไม่ได้ เพราะว่าเหตุการณ์เรื่องของโรคระบาดยังไม่สงบ แม้แต่จะไปซื้อของที่ไหนๆ ก็มีข้อจำกัดเยอะแยะ เมื่อหลายปีมาแล้วตั้งแต่หลานๆยังเด็กอยู่ ก็เคยพาไปเที่ยวกันหลายครั้งแล้วส่วนใหญ่จะไปเที่ยวหาดทราย ไปเที่ยวแถวแถวชายทะเล เด็กๆจะชอบไปทะเลกันมาก เพราะว่าชอบเล่นทราย พวกเขาตื่นเต้นดีใจกันทุกครั้งที่ได้ไป เรื่องการไปเที่ยวกันนี้ นานๆจะได้ไปพร้อมหน้ากันสักทีหนึ่ง เพราะว่าพวกลูกๆเขาก็ไม่ค่อยว่าง และถ้าเขาว่างก็ว่างไม่พร้อมกัน แต่เรื่องไปเที่ยวที่จะนำกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนี้ โชคดีที่ได้ไปพร้อมกันหมดทุกคน วันนั้นได้ไปค้างคืนกันที่บ้านอนันตศิลา ซึ่งเป็นบ้านพักให้เช่าอยู่ริมทะเลที่หลังเขาตะเกียบ พักค้างคืนกันที่บ้านอนันตศิลาหนึ่งคืน แล้วพอรุ่งเช้าก็ออกเดินทางไปเที่ยวในละแวกใกล้ๆไม่ไกลมากนัก เช่นเลยไปเที่ยวที่ตลาดปากน้ำปราณบุรีแล้วก็เลยไปเที่ยวที่สามร้อยยอด ไปหาอาหารรับประทานกันที่เขากะโหลกสามร้อยยอด ที่นั่นเคยไปครั้งหนึ่งแล้วและมีคนไปเที่ยวกันเยอะมาก คุณยายหวานมีลูกสามคนนะครับ แต่ละคนมีครอบครัวแล้ว แล้วก็ทำงานกันหมดทุกคนแล้ว พวกลูกๆเขาก็มีลูกครอบครัวละหนึ่งคนเช่นเดียวกัน คราวนี้เด็กๆได้พบกัน และไปเล่นน้ำเล่นทรายที่ชายหาดอย่างสนุกสนาน ที่หาดสวนสนก่อนจะเข้าที่พักซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนัก ภาพที่เห็นนี้ก็คือที่ชายหาดสวนสนนะครับคุณยายหวานกำลังอุ้มหลานคนเล็ก หลานคนเล็กที่ชื่อน้องแพร เป็นลูกของลูกสาวคนเล็กนะครับ อันนี้ชื่อน้องพิมพ์ น้องพิมพ์เป็นลูกสาวของลูกชายคนโต น้องแพรยังไม่ ยังไม่คุ้นกับทะเลหรือว่า เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกก็ก็ไม่รู้นะ ยังกลัวกลัวยังแหยงกลัวน้ำทะเลอยู่ ยังกล้ากล้ากลัวกลัวแต่ก็อยากจะเล่นนะนะ เอาใบพาย เอาพลั่วมาตักทราย พีทเขามาเขาก็เตรียมของเล่นของเขามาด้วย เขาใส่ถุงมาของเล่นของเขาที่อุปกรณ์ในการเล่นทราย เพราะพีทเขาไปเที่ยวทะเลกับพ่อเขาหลายครั้งแล้ว เนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือหลานสามคนของคุณยายหวาน ที่จริงเรา กะ จะมาพักที่บ้านอนันตศิลา แต่ เมื่อเรามาถึงเร็วกว่ากำหนด เราก็เลยมาเล่นน้ำทะเลที่สวนสนปฏิพัฒน์ก่อน เพราะว่าที่สวนสนปฏิพัฒน์นี่ มาเล่นหลายครั้งแล้ว สวนสนปฏิพัฒน์นี่น่ามาเล่นน้ำน่าเล่นทราย มากกว่าที่หาดหัวหินซะอีก เพราะว่าที่หาดหัวหินตอนนี้มีแต่พวกกางร่มขายของคนแน่นหาดไปหมด ไม่เหมือนเมื่อสมัยก่อนนู้นสมัยโบราณ ที่มีหาดทรายที่สวยงามมาก นี่พูดถึงหาดหัวหินนะครับ ที่หาดสวนสนปฏิพัฒน์นี่ก็มี คนนิยมมาเที่ยวกันเยอะฮะมองในภาพไม่จะเห็น มีคนเยอะ คนนี้น้องแพร คนนี้น้องแพรนะครับ เป็นหลานคนเล็ก คนนี้น้องพิมพ์ น้องพิมพ์ก็ชอบเล่นทราย เขาชอบเล่นทรายเล่นทรายกับน้องแพร ถ้าเจอกันก็ เล่นหาดเล่นทรายกันได้เป็นวันๆ กะว่าจะเล่นที่หาดสวนสนปฏิพัฒน์นี่ สักบ่ายๆแล้วถึงจะเข้าที่พัก พีทเขาตื่นเต้น เขาดีใจโอ ได้เล่นน้ำทะเล ยิกยิกยักยัก แต่พีทเนี่ยใครอยู่ใกล้ไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเล่นแรง พีทเล่นแรงมาก ปัจจุบันนี้ พีท หลานชายคนโต ที่เห็นในภาพเนี่ยนะ ปัจจุบันนี้ก็ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตร ขึ้นปีสองนะฮะ เรียนในสาขาโรคพืช โรคพืช เรียกว่าก็เป็นพวกพวกหมอต้นไม้นั่นแหละ ส่วนน้องพิมพ์ก็ เรียนอยู่ที่มหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะฮะ ขึ้นปีสอง ตอนนี้กำลังจะขึ้นปีสอง ส่วนน้องแพรก็ขึ้นมห้าในปีนี้นะครับ น้องแพร น้องแพรในปัจจุบันนี้ปีนี้จะขึ้นมห้านะครับ
ห้ามจับนั่นแหละ ตายแล้วแม่
เรียนอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิต สังเกตดูที่สวนสนปฏิพัฒน์นี่ จะมีคนมาเที่ยวกันเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเอาเสื่อมาปูแล้วก็เอาอาหารมารับประทานกัน เมื่อ เล่นน้ำทะเลที่สวนสนปฏิพัฒน์กันพอใจแล้ว ก็ขึ้นรถ ย้อนไปทางหลัง ทางหลังเขาตะเกียบ ซึ่งบ้านพักอนันตศิลาอยู่หลังเขาตะเกียบ
ไปไหนนะ
ตอนนี้ อาบน้ำอาบท่ากันเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าพักผ่อนกันนะครับ